แล้ววาดภาพ นะคะอ่ะใครพร้อมจะทำการทดลองแล้ว ใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้นปลายทางด้วยนักวิทยาศาสตร์น้อย ตอนนี้ปลายทางแต่ละโรงเรียนก็หยิบอุปกรณ์ขึ้นมาทำการทดลองได้เลยส่วนโรงเรียนวังไกลกังวลปลายทางนั้นคุณครูเตรียมอุปกรณ์ไว้ที่ห้องวิทยาศาสตร์ให้นักเรียนไปหยิบได้เลยนะคะ ห้องสี่ทับ ปลายทางอีกสองทับใช่ไหมคะ อ้าวกลุ่มหนึ่งเชิญส่งตัวแทนหยิบรับอุปกรณ์ค่ะกลุ่มหนึ่ง กลุ่มสอง เอาละพร้อมตอนนี้รับอุปกรณ์ไปแล้ววางให้เรียบร้อยต้องหยิบ เราต้องทำอย่างไรอ้าวปลายทาง ปลายทางต่างจังหวัดดูพร้อมกันเลยค่ะเอาบีเกอร์มา ถ้าไม่มีใช้อะไรก็ได้ แก้วน้ำที่บ้านที่โรงเรียน เอาใส่น้ำลงไปสัก หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วแล้วก็ใส่อะไรลงไปอีกนิดนึงคะ สีผสมอาหาร นิดนึง แล้วเราก็คนมันหน่อยคน เสร็จแล้วเราจะนำต้นกระสังลงไปแช่ในน้ำแดงแต่ก่อนจะแช่เราควรสังเกตต้นก่อนที่จะแช่ลงไปในน้ำสีแดงก่อนเดี๋ยวให้นักเรียนสังเกตจากจอทีวี ขอไปดูที่วิชวลนะคะ โดนตรงนี้จะดูตรงนี้เหรอคะ สังเกตที่ลำต้น เดี๋ยวให้จับใกล้ๆเลย นะคะที่ลำต้นว่ามีสีอะไร ใกล้ๆกว่านี้อีกค่ะ ที่รากน่ะมีสีน้ำตาล และมีส่วนดำ ดูลำต้นดูลำต้น
ใต้สีไข่
ลำต้นเป็นสีอะไรคะ
สีใส
สีใสใส มีสีอื่นแปลกปลอมอยู่ในลำต้นไหม
มีค่ะ
ทันไทย มีสีอื่นแปลกปลอมอยู่ในลำต้นไหมคะ
มีนิดหน่อยค่ะเป็นสีดำ
ส่วนใหญ่ลำต้นจะใสแล้วไม่มีสีอะไรเป็นสีเขียวๆใสๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาต้นเนี่ยแช่ลงไป แช่ลงไป แช่แล้วไม่ต้องไปกระดุกกระดิกมันแล้วตั้งเอาไว้อย่างนี้กี่นาทีคะ สามสิบนาทีรอไหวไหม เป็นนักวิทยาศาสตร์นัก ทดลองต้องรอไหว รอสามสิบนาทีในระหว่างที่รอ เปิด แบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่สิบหกค่ะ หน้าที่สิบหกเขียนชื่อชั้นเลขที่วันที่ให้เรียบร้อย ชื่อเด็กหญิง อยากชื่อฝรั่งเหมือนชอนก็เลยชื่อแนนซี่ ชั้นป สามทับหนึ่ง อ๋อต้องอยู่ป สี่แล้วสิแหมป สี่ทับหนึ่งเลขที่หนึ่ง วันที่สาม มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รากและลำต้นของพืชทำหน้าที่อะไรบ้าง ดูที่ตารางบันทึกผล ตารางบันทึกผลนั้นช่องแรกชื่อพืช ช่องที่สองการเปลี่ยนแปลงหลังแช่รากพืชในน้ำสีแดงสามสิบนาทีเมื่อสักครู่เราสังเกตรากและลำต้นก่อนที่จะลงไปแช่แล้ว ว่ามัน รากมีสีน้ำตาลลำต้นมีสีใสเขียวใส นะคะแต่ในช่องนี้เขาให้วาดการเปลี่ยนแปลงหลังแช่รากพืชในน้ำสีแดงสามสิบนาทีให้วาดหรือให้เขียนอ๋อให้เขียนนะคะไม่ใช่วาด ส่วนอีกช่องหนึ่งวาดภาพลำต้นตัดตามขวางตัดตามยาว ชื่อพืชวันนี้เราใช้ต้นอะไรคะ ต้น กระสังหรือนักเรียนบอกว่าผมจะใช้ต้นขึ้นช่ายได้ไหม ก็ได้นะคะ ต้นขึ้นช่ายคุณครูก็ทำการทดลองเผื่อไว้ด้วยเหมือนกัน อ่าในในตารางบันทึกผลขอโทษค่ะบันทึกผลชื่อพืชเราใช้ต้นอะไรคะต้นกระสัง เขียนเลยค่ะต้น กรอ อะกระ สออะงอสัง ต้นกระสัง การเปลี่ยนแปลงหลังแช่รากพืชในน้ำสีแดงสามสิบนาทีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ก่อนแช่รากเป็นสีน้ำตาลลำต้นมีสีเขียวใส หลังแช่นั้นจะเป็นอย่างไร เราก็จะต้องรอให้สามสิบนาทีแต่ ถ้ารอคงจะไม่ทันแน่ เราก็เลยได้เตรียมการทดลองเอาไว้ล่วงหน้า อ่ะลองไปดูที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้า ต้นนี้ อันนี้ยังไม่สามสิบนาทีอันนี้สามสิบนาทีแล้วสามสิบนาทีแล้ว ต้นนี้คือต้น ขึ้นช่าย เป็นไงคะ แตกต่างไหม เอ๊ะผมยังไม่ได้ดูต้นขึ้นช่ายก่อนแช่ อันนี้ต้นขึ้นช่ายก่อนแช่จะเป็นแบบนี้ สิ่งที่เห็นเลยก็คือมีอะไรเปลี่ยนแปลงคะ รากจากสีน้ำตาลเป็นสี แดงลำต้นล่ะ ยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้ตัดแต่เราจะดูต้นกระสังเพราะว่าจะดูง่ายกว่านะคะต้นกระสังอ่ะต้นนี้คุณครูเก็บไปนะ นี้ต้นกระสัง ก่อนแช่ หลังแช่ อันนี้แช่ไปแล้วสามสิบนาที เดี๋ยวให้ดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอ้าวกลุ่มที่หนึ่ง ให้มิ่งขวัญออกมา กลุ่มที่สองอัธวุฒิ กลุ่มที่สามธนาลีกลุ่มที่สี่โกมล อยู่กลุ่มเดียวกันกลุ่มที่อ่าคนนั้นยกมือออกมาค่ะ อ่าอย่าตัดหน้ากล้องนะ มาตรงนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวคุณครูให้ดูใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆค่ะ ดูแล้วบอกเพื่อนสิ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อแช่ลงไปในน้ำแดงครึ่งชั่วโมง เห็นอะไรไหมคะ
เห็น
อ่าให้สังเกตดูใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
เห็นแล้วครู รู้เลย
เห็นอะไรคะมิ่งพิมพ์ขวัญ
ก้านก้านก้านกับรากเป็นสี
ก้านกับรากเป็นสีแดงคนต่อไปอรรถวุฒิค่ะ
เห็นก้านกับรากเป็นสีแดงเหมือนกันครับ
ก้านกับรากก็เป็นสีแดงเหมือนกัน ตอนแรกก้านมันเป็นสีใสๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วใบด้วยครับ
ใบด้วยครับอ่าขอบใบหรือกลางใบ ขอบใบก็มีสีแดงต่อไปธนาลีค่ะ
ในในรากอะค่ะ มีน้ำแดงเข้าไปในรากค่ะ
มีน้ำแดงเข้าไปในราก
แล้วก็แถวแถวขอบขอบใบจะมีสีแดง
ขอบขอบใบจะมีสีแดงแล้วน้ำแดงนี้เข้าไปในลำต้นไหมคะ
เข้าไปค่ะ
เข้าไปในลำต้นด้วยต่อไปค่ะ
ลำต้นมีสีแดงค่ะ
ลำต้นก็มีสีแดง
ขอบใบก็มีสีแดง
ใบก็มีสีแดงอ่ะปรบมือให้ตัวแทนสี่คนนี้ด้วย เขาดูแล้วบอกว่าลำต้น ใบ รากมีสีแดงเดี๋ยวให้ จับชัดๆให้ปลายทางได้ดูด้วย รากเป็นสีอะไรคะแดง ใบ ลำต้น ที่ลำต้นมีสีอะไรแล้ว สีแดงเป็นเส้นๆเลยวิ่งมา ใบนักเรียนจะเห็นได้เลยใบนี้ชัดเจนมาก ใบนี้ขอบใบเป็นสีอะไรหมดเลยคะ สีแดงมันได้ไปยังไงอะไรดูดมันขึ้นไป รากนี่ทำหน้าที่ดูดมันขึ้นมาลำต้นก็ทำไม ลำเลียงลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงต่อไปใช่ไหมคะตรงตามทฤษฎีที่เราเรียนไหมตรงเลยบอกว่ารากมีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุอาหารส่วนลำต้นก็ ลำเลียงลำเลียงไปตามกิ่งก้านและใบ คราวนี้เราต้องเขียนบันทึกลงไปอ้าวเขียนค่ะ การเปลี่ยนแปลงหลังแช่รากพืชในน้ำสีแดงสามสิบนาทีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเห็นอย่างไรเขียนอย่างนั้นเดี๋ยวไปหยุดภาพที่ต้นกระสังค่ะ นักเรียนเห็นอย่างไรเขียนอย่างนั้นลงไปอ้าวเขียนเลยค่ะคุณครูไม่เขียนให้นะต้องฝึกเขียนเอง เห็นอย่างไร มันมีอะไรเปลี่ยนแปลง หนึ่ง รากมีสี แดง สองเกิดอะไรอีกเมื่อกี้ที่เพื่อนบอก ลำต้นก็มีสี แดง สามที่เพื่อนบอกอะไรอีก ใบก็มีสีแดง ใบนั้นมีสีแดงบริเวณไหนคะ อ่าบริเวณขอบใบ บริเวณขอบใบ รากก็มีสีแดง ลำต้นก็มีสีแดง ใบก็มีสีแดงแต่ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณขอบใบ คราวนี้ ต่อไปจบหรือยัง ยัง เราจะต้องทำการผ่าตัด เพื่อดูชิ้นส่วนภายใน ไม่ใช่ลำไส้นะ ดูอะไรคะ ดูลำต้น ดูลำต้น ตัดตามขวางแล้วก็ตัดตาม ตามยาว ตอนนี้แต่ละกลุ่มเตรียมกระดาษ เอ โฟร์ ไว้คนละหนึ่งแผ่น แล้วก็ มาเข้าแถวรับชิ้นส่วนที่จะนำไปผ่าตัด กลุ่มละหนึ่งคนพอเอากระดาษ เอ โฟร์ มาด้วยค่ะที่รัก
ถ้าผ่าตัดลำไส้อะน่าเสียวกว่าอีก ไปนั่งไหน
ถือใกล้ๆค่ะ รับไปชิ้นเดียวพอแล้วลูกรับไปชิ้นเดียว
นั่ง
อ่าได้ไปแล้วข้อแรกให้ผ่าตัดตามขวาง อ่าดูตัวอย่างจากคุณครูก่อน จะอ่าดูตัวอย่างที่คุณครูตัดตามขวางเป็นอย่างไร จะตัดแล้วนะ ตัดตามขวางหนึ่งชิ้น นี่ได้แล้วตามขวางหนึ่งชิ้นยากมาก ขออีกชิ้นหนึ่งตามขวาง ตัดตามขวาง แล้วก็ตัดตามยาว มีสองชิ้นตัดตามขวางกับตัดตามยาว เสร็จแล้วใช้แว่นขยายส่องดู เลื่อนแว่นขึ้นลงเดี๋ยวเอาไปตรงนู้นดีไหมคะ ตัดตามขวางอยู่นี่ค่ะ ตัดตามยาวอยู่นี่ค่ะ อ่าของคุณครูได้แล้ว อันนี้ตัดตามขวางนี่ที่กำลังชี้อยู่นี่ ช่วยปรับแสงให้มันแจ๋วแหววกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ ครูแนนปรับแล้วมันไม่ไม่ได้นะคะ ตัดตามขวางนักเรียนใช้แว่นขยายส่องดู จะเห็นที่ที่ที่ตัดตามขวางเป็นจุดๆกี่จุดคะ เป็นจุดๆกี่จุด
สี่จุดห้าจุดห้า
สี่จุดหรือ ห้าจุด
อาจจะรู้ไหม
วาดภาพที่เห็นลงไปเลยค่ะ ทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทาง มีดให้นักเรียนเมื่อเมื่อใช้แล้วให้เก็บใส่ไว้ที่ไหนคะในปลอกให้เรียบร้อยนะคะมีดต้องระมัดระวังนะใครใช้เสร็จแล้ว ให้เก็บใส่ปลอกเอาไว้นะคะ ดูสิคะอยู่ไหน อ่า วาดภาพลงไปค่ะ ตัดตามขวางจะเห็นว่าพบจุดเล็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุด อยู่ในวงกลม ส่วนเมื่อตัดตามยาว จะเห็นเป็นอะไรคะ ตัดตามยาว เป็นเส้นๆ มีสีอะไรคะ สีแดงอยู่ ให้นักเรียนวาดลงไป นะคะ ให้นักเรียนวาดลงไป ดูภาพแล้วก็วาดลงไปในนี้นะคะเอาตัดตามขวาง ตัดตามยาว ตัดตามยาวเป็นเส้นสีแดงอาจจะใช้สีแดงระบายลงไปเลย ใช้สีแดงระบายลงไปได้เลยนะคะ สี สีแดงระบายลงไปเลย เอาละ จากการทำการทดลองเราจะสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรไปดูคำถามจากสไลด์กันคำถามหลังแช่ต้นกระสังในน้ำสีแดงสามสิบนาทีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราได้ดูแล้วก็บันทึกลงไปแล้วใช่ไหมคะว่ารากมีสีแดงลำต้นมีสีแดงและใบมีสีแดงบริเวณขอบใบ ข้อสองเมื่อใช้แว่นขยายส่องดูลำต้นที่ตัดขวางและตัดตามยาวสังเกตเห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรคะ เส้นเส้นเป็นสีแดงลักษณะเป็นท่อท่อ จากการทำการทดลองนี้รากทำหน้าที่อะไรใครตอบได้ ยึดลำต้นจากการทดลองนี้ ดูดน้ำสีแดงขึ้นมาปรบมือให้ธนาลีด้วย และลำต้นล่ะทำหน้าที่อะไร ดูดรากดูดขึ้นมาแล้ว ลำต้นก็ถ่ายเทน้ำลำต้นก็ ลำเลียงน้ำไปสู่ส่วนต่างๆของต้นพืชนั่นเองนะคะสุดท้ายเรามาถึงข้อสรุปกันจากการทำการทดลองในวันนี้สามารถสรุปได้ว่า รากทำหน้าที่ดูดน้ำ และธาตุอาหาร แล้วลำเลียงส่งต่อไปยังลำต้น ซึ่งลำต้นจะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหารไปยังส่วนต่างๆนั่นเองนะคะเป็นข้อสรุปในวันนี้ให้นักเรียนบันทึก ข้อสรุปลงไปตามความเข้าใจของนักเรียนว่ารากและลำต้นนั้นมีหน้าที่อย่างไรวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะเราจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ